วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของ การใช้ ใบมีดเนี่ยที่มันอยู่ในร้านทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม ในเรื่องของการที่ว่า ทดแทนในการใช้ในการแกะลายนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องไป พึ่งในเรื่องของการซื้อสินค้าตัวที่มันคิดว่าสามารถที่จะมาทำให้งานเราเดินได้รุ่ล่วงได้ดี บางครั้งมันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองเพราะว่า ลักษณะอุปกรณ์แต่ละอย่างมันอาจจะ ถูก กำหนดกำกับมาว่าต้องทำในลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับแต่ บางครั้ง ลักษณะของเส้นสายแต่ละอย่างนะครับมันอาจจะมีลักษณะที่ว่าอะไรเป็นการเฉพาะซึ่งบางครั้ง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆมันมันมันไม่สามารถที่จะตอบสนองเราได้บางครั้งเราก็ต้อง พึ่งพาอาศัยสิ่งที่มันอยู่ในในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดกรรไกรปัตเตอร์เลียน หรืออะไรที่สามารถที่จะเอื้อต่อการใช้ประโยชน์ได้นะครับ ทีนี้ เริ่มจากการที่ว่าใช้ใบมีดเนี่ยใบมีดตัวเนี้ย ที่มันมีลักษณะที่ว่า เป็นของดอดอโก้หรือ ออสตาก็ได้นะ มันจะมีลักษณะแบบนี้นะ เป็นสองด้านนะครับ ในกรณีที่ใช้ใบมีดแบบเนี้ยมันสามารถที่จะหักนะครับ การหักก็คือเราอาจจะพับแบบนี้นะ ก็คือใช้อยู่ในในในลักษณะที่ว่าอะไรมัน ถูก ห่อมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะหักครึ่งได้เลยนะครับ แต่คนที่ถนัดอยู่แล้ว คนที่เป็นอยู่แล้วโดยเฉพาะพวก barber แม้กระทั่งตัวผมผมก็มาจาก barber มันก็เลยกลายเป็นความเคยชินเพราะว่าเรารู้จังหวะ บางครั้งไม่ต้องใช้ กระดาษห่อนะครับ อาจจะหักเพราะว่ามันจะมีรอย รอยแยกตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถพลิกพลิกตามกำหนดนี้ได้เลย มันก็ได้แล้วใช่ไหม ถ้าเป็นแผ่นนะครับถ้าเป็นแผ่นในกรณีใช้ ใช้โกนหนวดกันหน้าอะไรพวกนี้ ถ้าเราจะใช้ ถ้าเราจะใช้ใส่ ใส่ทั้งใบอย่างนี้นะโดยที่ว่าเราไม่ได้หักตรงนี้นะ มันอาจจะยากลำบากในการที่จะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปทั้งแบบนี้นะถ้าเราไม่หักตรงข้างๆนี่ออกสองข้าง มันก็จะอยู่เกินแบบนี้นะ หรือถ้าจะให้มันหมิ่นตรงขอบพอดีมันก็จะ ล้ำเส้นมานะครับ ก็คือมันจะต้องมีการหักออกการหักก็เหมือนกันนะ มันก็จะเป็นจังหวะของมันนะครับ มันก็จะเป็นจังหวะของมัน การใส่ก็คือก็คือใส่ไปตามร่องที่มันมีกำหนดมา นะครับทีนี้ปัญหาที่เราหักไปแล้วใช่ไหม ตรงมุมมันเนี่ยมุม มุมสองข้างบางครั้งถ้าเราลง ถ้าเราลงใช่ไหมบางครั้งมันอาจจะมีลักษณะที่ว่าคมนะครับ มันจะคมนะครับ เราอาจจะใช้ขวดหรือกระจกที่ร้านก็ได้นะขูด ขูดเพื่อที่จะลบคมนะครับ เราก็สามารถกันได้เลยนะฮะ มันก็จะมีลักษณะว่าการวางมีดการอะไรอย่างนี้บางครั้ง ถ้าสมมุติว่าถ้าไปโดนตรงมุมตรงนี้ตั้งบนทั้งล่างมันก็อาจจะ หลบเลี่ยงแทนที่มันจะเป็นรอย รอยหักจากการหักตัวนี้นะฮะ ทีนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าสมมติว่าถ้าใช้การแกะลายใช่ไหมการแกะลาย ถ้าใช้ใบมีดแบบนี้ถ้าใครทำได้เราก็ใช้มุมนะฮะมุมมุมบนมุมล่างยังไงก็ช่างเอาที่ที่แต่ละคนถนัดนะครับ แต่ผมจะ เสนอทางเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะหัก เราจะหักให้มันมีลักษณะที่ว่าอะไรประมาณสักแค่เนี้ย ประมาณสักสาม สามมิลสี่มิลนะ หรือครึ่งเซนก็แล้วแต่ขนาดของร่อง หรือแต่ละ ลายแต่ละเส้นที่เราจะทำนะครับ การใช้ ก็คืออาจจะใช้กรรไกรก็ได้นะ ใช้กรรไกรนะครับกรรไกรทั่วไปนะไม่ต้องไปใช้กรรไกร ตัดผมนะมันจะคมมันจะเสีย นะครับ นะครับ มันก็จะประมาณเท่านี้นะครับ นะครับ แต่มันต้องได้รับการฝึกฝนนะครับ เพราะไม่งั้นมันกลายเป็นว่าเพราะว่า เพราะว่าความ ความกว้างของใบมีด ที่เราจะใส่กับ กับด้ามมีดเนี่ย มันมีลักษณะที่ว่าอะไรถ้าสมมุติว่าถ้าเราวางระนาบ ถ้าเราวางระนาบไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้กรรไกรนะครับถ้าเราไม่ใช้กรรไกรตัด โดยเฉพาะผมผมอาจจะชิน ผมกะเป็นเส้นได้นะครับ นะครับ ผมอาจจะชิน นะครับ สมมุติว่าเราได้แล้วนะสมมุติเราเลือกเราเลือกแล้วว่าเราจะต้องใช้ การใส่ก็คือใส่ในลักษณะเดียวกันเหมือนกับเต็มแผ่นเลยนะ ก็จะออกแบบนี้นะ ทีนี้ก็อย่างที่บอก เราจะต้องลบคมลบคมนะตรงมุม มุมบนกับมุมล่าง ลักษณะการวางนะครับ ทีนี้ระนาบของ ของใบมีด ถ้าเราเอียงลักษณะที่ว่าอะไรเอียงให้มันโดนมุมใดมุมหนึ่งนะฮะ มันอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่า ความคมความกว้างของใบมีด น้ำหนักน้ำหนักนิ้วน้ำหนักมือที่เราลงไปนะ มันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าไปกด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะพูดถึงในเรื่องของที่ว่าอะไรมันเป็นอาจจะเป็นความ ความการฝึกฝนนะผมอาศัยความฝึกฝน แต่บางคนที่เขาไม่ถนัดมันอาจจะมีลักษณะที่ว่าเสี่ยง เพราะว่าถ้าใบมีดเรา เราไม่สามารถควบคุมให้มันเป็นลงไป ไปเพื่อที่จะ ให้มันเป็นไปตามที่ว่าอะไร ตามระนาบของของคมมันลงไปสัมผัสกับผิว ผิวหนังศีรษะผิว คิ้วผิวอะไรก็ช่างนะฮะ ถ้ามันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมันก็จะมีลักษณะที่ว่าผนวกกับการสวิงนิ้วเพื่อที่จะลาก ในการที่จะกรีด เส้นผม มันก็จะกลายเป็นว่าไปกินเนื้อนะครับด้วยลักษณะที่ว่าอะไร ใบมีดมันอาจจะไม่เต็มใบแบบนี้เพราะว่ามันมันอาจจะมีการเฉลี่ยน้ำหนักให้ไปลงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับกับการตึง กับการตึงของผิวนะครับแต่ทีนี้ไอ้ใบมีดแบบนี้ที่เราทำแบบนี้ คือผมฝึกมาแบบนี้ผมไม่รู้คนอื่นผมไม่รู้ นะครับ เราสามารถที่จะ ที่จะเอียงไปซ้ายเอียงไปขวาก็ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นไปตามลักษณะที่ว่าอะไร เพราะว่าขนาดของมันก็ประมาณสามมิลนะครับความกว้างสามมิลความสามมิลหรือสี่มิลนะครับ เราสามารถที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ มันสามารถที่จะตอบสนองในบางเรื่องของการที่ว่า เส้นสายแต่ละอย่างที่มีความโค้งความอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะเป็นตัวแบบนี้นะ แต่ใบมีด แต่ใบมีดที่เต็มใบนะที่เต็มใบมันอาจจะ มันอาจจะเข้าโค้งเข้าอะไรไม่ได้แต่ถ้าทำอะไรลักษณะแบบนี้มันสามารถที่จะเข้าโค้งเล็กๆน้อยๆได้นะฮะ นี่นี่คือนี่คือ นี่คือการฝึกฝนของแต่ละคนนะบังเอิญผมฝึกมาแบบนี้นะครับ พยายามลงไป ให้คมมันเนี่ยอย่าให้มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมันจะมีลักษณะที่ว่าอะไร ความความพิเศษของใบมีดแบบนี้มันคือมันบางบางแล้วมันจะคมมากนะครับ บางแล้วมันจะคมมาก นะครับ ไอ้คมมันอาจจะไม่กินเนื้อแบบ เต็มใบแบบนี้หรอกแต่มันอาจจะเป็นรอยเป็นริ้วเป็นรอยได้ นะครับ สรุปแล้ว การฝึกฝนนะครับมันจะต้องฝึกฝนนะ ลักษณะการวางใบมีดมันก็จะเหมือนกับการกันคิ้วนะครับการคิ้ว โกนหนวด โกนเข่าประมาณนั้นนะ ก็ลองฝึกฝนดูนะ